สองอธิตะปริยายสูตเอวามิสุตังเอกังสมยังภะควาขยายวิหารติขยาศีเสสะทิงภิกุสหเสนะตตโคภะคะวาภิขุอมันเตเสสพังพีคขเวทิตังจินจะาพีขเวสพังอาทิตังจักคุงพีคขเวทิตังรูปอาทิตาจักุูญานาอธิตังจักคุสัมภสอดิโต ยัมพิทังจะขูสัมภาสป่าจะยาวปัจจิติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุกขมสุขังวะตามเปียติตังเกนติตังอติตังราคักขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาติตังชาติยาชรามารณินัสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิโตมนัสเซหิอุภายาเซหิติตันติวทามิโสตังอติตังสัทธาตตา โสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมภสติตโตยัมปิทังโสตสัมภสปาจยาวปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามเปียติตังเกนะติตังอธทิตังราคะขินาโทสะกขินาโมหขินาติตังชาติยาชารามรณินาสุเกหิปริเทเวิหิทุเกหิตมานัน เซอูปายาเซหิตตันติวธามิคาณัทิตังคันธาทิตาคาณวิญญาณัทิตังคาณสัมภสโสทิตโตยัมปิทังคาณสัมภัสัปจะยาวไปเติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมเปียทิตตังเกาทิตตังอธิตตังราคะขินาโทสัง चिना मोहक चिना धीतं चाति अशरामरनिनसोके इपरिते वेहितुके तो हितो मनसे हिपायासे हियति तंतिवतमे चिवह तितरसा तिता चिवह विज्ञानगतितं चिवह संपाद्योति ยํ비 તાં කිවහ සම්පස්සප ัจ ය උපස တိ වේතయితං සුඛ ัง වා දුඛ ัง වා දුඛම සුඛ ัง වා તમපි අ ท ිතං કેනා ท ිතං අ ท ිතං රාඛඛිනා โท සඛිනා මෝහඛිනා තිතං చాතියසරා මරණින සුකේහි පරි 체 වේ තුකේහි โท මනසේ upayasehi අ ท ිතං เท වතామිකായෝ อาทิตโตโพธิปัติตังกายวิญญาณังอาิตังกายสัมปัสโสทิตยัมปิตังกายสัมพันธ์สัพพะเจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาตัมเปียทิตังเกนะทิตังอาทิตังราคะขินาโตสักขินาโมหกขีนะทิตังชาติยาชรามรรณะสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมาน เซอุปยาเซอธิตันติวธามีมโนทิตตัวธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมภะโสทิตัวยำผีทางมโนสัมภะสัพจะจยาวปัจจิติเวทายังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตามเปียธิตังเกนะธิตังอธิตังราคะกินาโทสักขินาโมหะ कीनाति तं चातियासरा मरणेन सुखे हि परेते वेहि दुखे नि तो मनसे नि उपायसे अतितन् थीव थामे एवम परसंग भिखवे सुतवर्य य सावको चाकुसमिङ्ग पे निपिन् धते रूपेसु पेनिन् धते स कुविज्ञाने <laughs> पे <laughs> นิพินทติจะกูสัมัสเสปีนิพินทติยมปิทางจะกูสัมภัสสะปัจะยาวปัจจิติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตสมิงเปีนิพินทติสัทเทสุเปีนิพินทเติโสตวิญญาณีเปีนิพินทติโสตสัมภะเสปีนิพินทติยมปิทาง ตัวตาสามพสปะจะยาวไปจะติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวานาสัมิงเปียนิพินทเทคานาสัมิงเปนิพินทเตคันเทสุเปียนิพินทเทคานาวิญญาณเปียนิพินทเทคานาสามเสเปียนิพินทเท ยัมปิทางคานาสามภาสปัจยาปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาตาสมิงเปียนิพินเติีิวหายเปีย um นิพินเติ oui> ีราเซสุเปียนิพินทติีชิวหาวิญญาณิเปียนิพินเติีชิวหาสามภาเสเปียนิพินทติีย่มปิทาง ยัวสามภาสปัจะยาวปัจจิติเวทยิตังสุขังวะทุกังวะทุกขามาสุขังวะตาสมิงเปนิิพินทัติกายสมิงเปนิิพินทัติโพธเพศสุเปนิิพินทัติกายวิญญาณเนปนิพินทัดติ กายสัมภาเศปนิพินทติย่มผิดทางกายสัมภาสัจะจยาปัจจิติเวทิตังสุขังวาทุขังวะทุขมาสุขังวาต่สมิงเีนิพินทติมนาสมิงเีนิพินทติถ้าเมสเปวนิพินทติมนุวิญญาณิเศนิพินทติมนุวิญญามนสัมภสเสศวนิพินทติ ยำปิทางมโนสัมภาสัพพัญยาปัจจิติเวทายตังสุขังวาทุคังวาอทุขมาสุขังวาตาสัมิงเปนิณิพินทะตินิพินทางวิราชติวิราคามิโมตติวิมุตตสมิงวิมุตามิติญาณมโหติชินาชาติวสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปังอิทัตตาญาติปชานาติติธรรมโวจา ภะคะวะอัตมะนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจปนาเวยยะกะระณะสมิงภัญญะวาเนตัสสะภิกขุสหะสาสะอนุปาธายะสะเวหิจิตานิวิมุตติงสุทิอนันตะลักขณะสุตัง Iwami suanggi kang sama yang pakwa para nasi yang wiharati si patne mikata ye tataku pakwa penjawa piku aman. <imitation> รูปังภิกขเวอนัตตารูปังจหิทังภิกขเวอตาภวิสนยิตังรูปังอภาทายะสังวตยลเพทัสรูปेวงเมรูปังโหตุเอวงเมรูปังมโหสิทธิยัสสะมะจะโกภีภิกขเวรูปังอนัตตาตาตสมรูปังอภาทายะสังวตทีนฉลัพพทีรูปेเอวงเมรูปังโหตุเอวงเมรูปังมโหสิทธิยัสสะ เวทนานัตตาเวทนาจันิทังพิคเวอัตตาภวิสานิทังเวทนาภาทายะสังวัตตยระพิจระเวทนายะเอวงเมเวทนาโหตุเอวงเมเวทนามาโหสิติยะสมาชโคพิคเวเวทนานัตตาตาสมาเวทนาภาทายะสังวัตตินัจละพัติเวทนายะเอวงเม เวทนาหตัวเอวงมีเวทนามาหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาใจทางพิขเวตาภวิสัีทางสัญญาพทายาสังวตเตยรเพศทัศสัญญาญาเอวมีสัญญาหูตัวเอวมีสัญญามาหสิติสมาจโกภิขเวสัญญาอนัตตตสมสัญญาพทายาสังวัตตินัจ้าล ภาเตสัญญาเยวมิสัญญาโหตุเอวมิสัญญามะโหสิติสังขาราขะนะตตาสังขาราจาหิตังภิกขเวอัตตาปะวิสังสุนายิตังสังขาราภาทายะสังวัตะยุงละเพทัสสังขาริโซเอวมิสังขาราโหตุเอวมิสังขารามะเหสุนเต ยสมาจัโคภิกขเวสังคารานาตาตาสมะสังขาราภาตายะสังวัตตินะจัลปะิสังขารีสุเอวมิสังขาราหุตวเอวมิสังขารามาหิสุนเตวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจาริทังภิกขเวอัตตาภวิสานีย์ทังวิญญาณังภัตตายะสังวัตยะเพิทา จาวิญญาณีวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสิตธิจะสามารถจโคพิกขเววิญญาณังอนาตาตาสมาวิญญาณังอภัตายะสังวัตตินาจลภัตติวิญญาณีวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสิตธิตังกิมันยถา พิคเวรูปังนิจังวานิจังวาตอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกรังวาตังสุขังวาตีทุกรังพันเตยัมปนานิจังทุกรังวิปริณามธรรมังกัาลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสเมเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเต တံခိမန္တေသာภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตอนิจจาปันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิคริณามังธรรมังกัลลังนุทังสมณุปัสสิโตเอตังมมเอโสหမสะมิเอโสเมอัตถาติโนเอตังปันเตตံခိမန္တေသာภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาเตอนิจจาปันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัรลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมมเอโสเมตาติโนเฮตังพันเตตังจิงมันจะธาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาติานิจาวันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง พันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมมังกรลังนุตังสมนุปัสสีตุงเยตังมะมะเยโสหะมะสเมโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิมันยธาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปารินามะธรรมมังกรลังนุตังสมุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมาเอโสเมตาติโนเอตังพันเตตัดสมาติหาภิกขเวจังจินจิรูปังอติตานาคตะปจุปันนังอัตตังวาภิยิตาวาโอราริกังวาสกุมังวาหินังวาปณีตังวายันโุเรสันติเกวา ตัปปังรูปังเนตังมามาเนโสะหมัสสมินเมโสะตาเตวะเมตังยะถาภูตังสัมะปัญญายันทตะปังเอยะกาจิเวทนาติตานะคตาปจุพันนาชะตาวาภินทาวาอุราิกาวะสุขมาวา

มะมะเนีโสหะมะสมินะเมีโสตาเทวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายะทัตพังเยเกกิสังขาราตีตานาคตปจุปันนาชะตาวะปนิตาวะโอราลิกาวะสุขุมาวะหินาวะปนีตาวะเยตุเรสันติเวาสัพเพสังคารานีตังมะมะเนีโสหะมะสมินะเมโสตตาเทวะเมตังยถาภูตัง ปัญญาญาตัดตัังยังกินจิวิญญาณังติตานังขตปะจุปันนังชะตังวาภิตาวาโอราดิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันตุเรสันเกวาสัพพัญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินเมโสตาติเอวะเมตังยถาภูตังสำมัญญาญาตัดตััง เอวังปัสสังพิขเวสุตตวารียสาวกโกรูปัสมิงเปียนิพินทติเเวทนายเปียนิพินทัดเสัญญายเปียนิพินทติสังคารีสุเปียนิพินทตัตเวิญญาณสมมิงเปียนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมมตตสมิงวิมุตามมตามิติญานโหติชชนาสา သာတိဝ ositang brahmacariyang kattang karaniyaang na paramithatta yati pacanaateete idamavo ca bhagavata manaa pancavakkhiya bhikkhu bhagavato phasitam abhinandhung immasamena japana vayakarana samena panyamaane pancavakkhiyanaṃ bhikkhu na anupaathaya an asavehi hi cittaani vimucching suti so